เก่งมากเลยนะคะ ออกจากศาลพระพรหมแล้วก็ มาดู คุณสุดาทิพย์นะคะแต่งตัวแต่เช้า มีรำแต่เช้าเลยจ้าที่สุด ที่สุดาทิพย์จากเยอรมันค่ะ ตอนนี้ที่เยอรมันตี 1ค่ะ จะไปนอนแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ Good night นะคะ <laughs> Good night เด้อค่ะ คุณพี่สุดาทิพย์เมื่อวานเพิ่นก็มาตี 1:30เนาะ คุณนามาไหว้ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะมันก็มาให้กำลังใจนะคะทางนี้องค์ปู่ค่ะ จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ <laughs> ไปชม องค์ปู่นะคะตะวันขึ้นแล้ว นะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปทำเวรของเราก่อนที่จะสายนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะสายก่อนเนาะ ข้ามไปทำเวรน้องเสืออยู่ทางนี้ แลสวนดอกไม้ด้านหน้า โอ้โหน้องหมาก็มากินหญ้าที่โพ หญ้าที่โพนะคะ จากกองฟางเนาะจากฟางโอ้โหพี่นิกกับนมเปรี้ยวเล่นกันอยู่กองทราย นมเปรี้ยวจะมีความสุขมากเลยนะคะ มีความสุขมากๆเลย ถ้าได้เล่นกับพี่นิกนะคะ เล่นที่ทุ่งนาลุง เขาจะกระวนกระวายนะคะ ถ้าไม่ได้มา เล่นจะกระวนกระวายมากเลย ไม่ได้มาเล่นที่ทุ่งนาลุงนะคะ ไม่ได้เจอพี่นิกอย่างนี้ เขาจะเล่นกับใครก็ไม่มันนะคะ เพราะว่าพี่นิกเล่นแรงเขาชอบ น้องเปรี้ยวเขาชอบเล่นแรงๆนี่นะดูน้องเปรี้ยว กับพี่นิกเล่นอยู่กองทรายกัน โอ้ยคุณปูคุณพ่อปูคืองามแต่นอ พ่อปูนี่ให้พรลูกหลาน นะได้ทั่วได้ถึง เด้อพ่อปูเด้อ ลูกหลานมาเพิงบารมีเด้อค่ะ มาจากไก่อะค่ะ มาเพิงบารมีพ่อปู ทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ มาบอกกับปูเนาะค่ะเนาะ มาบอกมาขอพร นะคะ <laughs> เคลียร์ทางบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ตัวเองนิดหน่อย ก็ออกมาสายกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ หลายนิดเลยล่ะค่ะ เพื่อนแต่ตี 4ตี 5เราก็เกือบ7 โมง <laughs> ขอบคุณค่ะ มาคุยกับพ่อปูค่ะ มาทายมาคุยกับพ่อปูโอ้ยพ่อปูเราคืองามคักแท้เนาะ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ จ้า โอเค งามคักงามหลายค่ะ สาธุเด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อค่ะพ่อปู่เด้อพี่น้องก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้เนาะ มาดูพี่นิกโอ้โหพี่นิกกับนมเปรี้ยว เล่นกันมันเลยนะคะ เล่นกันมันจริงๆ เล่นกันสนุกเล่นกันมันเลย จ้าเอ เด็กๆ โอ้เล่นกันมันเลยเหรอลูก โอ้ยมอมแมมเลยโอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยนะคะเด็กๆเล่นมันเลย เปรี้ยวตายตัวชอบหมดเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะนมเปรี้ยวกับพี่นิกเนาะชอบกันหมดเลยนะคะ ก็เป็นความสุขของน้องมานะคะ นี่นะคะได้เล่นด้วยกันนะคะพี่นิก ไปดูบรรยากาศด้านหน้าองค์ปู่ปริจิตรนคราชนะคะ คุณแม่กำลัง จัดเตรียม นะคะจัดเตรียม ข้าวของเตรียมลานองค์ปู่เนาะ นะคะเตรียมพื้นที่ให้สะอาดนะคะเหมือนเมื่อวานเนาะ ไปดูบรรยากาศตอนเตรียม งานวันนี้แม่ดาเสร็จไวเหรอ วันนี้แม่ดาคลีนพื้นที่นะคะทำความสะอาดพื้นที่เสร็จไว เสร็จแล้วนะคะโอ้ ถอดรองเท้าก่อน นี่นะคะความเปลี่ยนแปลงที่ สวยงามมากๆเลยนะคะ แม่ดาเช็ดเรียบร้อยคุณแม่สวัสดีค่ะ morning ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีกับไฟไหม
กาแฟบ่เอาหนูก็พกอยู่ด้วยล่ะแม่เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน
อืม เอออะ
ค่ะ
ค่อยก็ว่าค่อยโคบแต่ทำไมไม่เห็น
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตะเกียง นะคะก็คือลาน
แม่ต้องมีไส้ตะเกียงขึ้นก่อน
หนูว่าหนูพกอยู่ด้วยแม่แป๊บนึงค่ะ ตะวันก็ขึ้นแล้วนะคะ เรามาช่วยแม่ทำพื้นที่ ตรงนี้นะคะ ให้พร้อมสำหรับการต้อนรับลูกค้า FC เนาะ การต้อนรับแฟนคลับ
จ้ะ
FC พี่น้อง ถ้าบ่เห็นก็สิบ่ได้พกเด้อใบแม่บัดนี้ ค่ะพอเห็นก็แปลว่าเอาออกเลยค่ะ
บ่แล้วเอามาอยู่ว่ามือเปล่าเอามา
ของหนูไหม ถ้าหนูบ่เห็นแปลหนูเอาออกแล้วแม่
บันมา
หนูเอาออกแล้ว
บอกเห็นบ่
จ้ะ
เขาก็ว่าค่อยเตรียมมาแท้
หนูเอาออกแล้วค่ะ <laughs> Morning นะคะ morning ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ มาช่วยงานทางนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ป้าโถ